สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางฮานอย 4 นอยนะคะ สูตรเน้นรอบมาให้เพื่อนๆได้พิจารณากันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจ้า ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวันที่ 18 นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ 17 กันก่อนนะคะ วันที่ 17 เด่นเฉพาะกิจนะคะ เลขที่ออก 900 และ 64 นะคะ ตัวเด่นหลุดไปนะคะ เด่นหลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋ารอบนี้หลุดไปนะคะ แอดมินก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน พิเศษนะคะ รอบพิเศษเนาะ เลขที่ออก 696 นะคะ 696 และ 93 นะคะ เด่นเข้า 9 นะคะ เด่น 9 เข้าเนาะ ตัวเจาะนะคะมี 69 เข้าตัวกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋ายินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยกชุด 69 เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ เข้าเต็มๆเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ยินดีกับผู้ที่หยิบยก9เข้าไป วิ่งรูดนะคะ ส่วน 93 หลุดไปนะคะ เข้าแต่ตัวเด่น 9 นะคะ เพื่อนๆจ๋ายินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วนปกตินะคะ ปกติของเราเนาะเลขที่ออก 330 นะคะ 330 และ 15 นะคะ ตัวเด่นนะคะเข้า 0 และเข้า 3 นะคะ เพื่อนๆจ๋ายินดีด้วยนะคะสำหรับรอบนี้เนาะที่เพื่อนๆหยิบเข้าไป เป็นแนวทางเนาะค่ะ ส่วน 30 นะคะ 30 เข้าที่ตัว 30 ตัว ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่แอดมินไม่ได้เน้นให้เนาะ ส่วน 15 นะคะ 15 หลุดไปนะคะ 15 หลุดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้า 1 ตัวหลุด 1 ตัวเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วน VIP นะคะ VIP นะคะ 830 นะคะ 0 เข้านะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะไม่มานะคะมีแต่ 0140 แล้วก็ข้ามไป 07 เนาะ แล้วก็ 08 นะคะ เข้าเด่น 0 อีกรอบนะคะ ส่วน 08 ตัวเจาะก็หลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเข้าแต่ 0 เนาะค่ะ เข้าแต่ 0 เนาะ ก็หลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วย เดี๋ยวเราตามต่อกันจ้า ตามต่อนะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะเพื่อนๆจ๋า สรุปแบบรวดเร็วทันใจเนาะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เน้นรอบเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆจะได้ง่ายต่อการนำไปเป็นแนวทางเนาะ ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ เน้นเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวเด่นเนาะเด่นเฉพาะกิจนะคะ มี0นะคะ มี1และ8นะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะคะ0 1 8 เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะแอดมินเจาะให้รอบละ6ตัวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะรับไปพิจารณาเนาะ รอบนี้มี80นะคะ 01 ค่ะ 18 นะคะ 48 นะคะ 50 นะคะ 95 นะ ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า มี 01 นะคะ ตัวเน้นเนาะ 48 จ้า และก็ 50 นะคะ และแต่เพื่อนๆจะชอบตัวไหนนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะ ส่วนเด่นพิเศษนะคะ เด่นพิเศษเราไปแบบเร็วๆเนาะเพื่อนๆจ๋าแคปหน้าจอไว้แล้วกันเนาะ เด่นพิเศษนะคะ มีเด่น 3 เนาะ มี 5 นะคะ และ 9 เนาะเพื่อนๆจ๋าวิ่งรูดเช่นเคยนะคะ 3 5 9 จ้า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีเนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะ 53 ค่ะ 39 นะคะ 59 52 นะคะ 98 และแต่เพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะ และ 96 จ้า ส่วนตัวเน้นเนาะที่แอดมินคิดว่าน่าจะมาเนาะเพื่อนๆจ๋า 96 นะคะ 59 ค่ะ 53 เนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ชอบก็ตามตัวเน้น ไม่ชอบก็สามารถตามตัวที่ไม่ได้เน้นได้เช่นกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ วิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ น่าจะได้ชัวร์นะคะ ชัวร์นะคะ ชัวร์นะคะ พิเศษเด่นวิ่งรูดเนาะ ส่วนปกตินะคะ ปกติเนาะ แอดมินได้นะคะ เจาะได้ 1 เด่น 1 เด่น 4 นะคะ และเด่น 7 เนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ส่วนตัวเจาะเนาะ 19 นะคะ 17 45 48 นะคะ รอบละ 6 คู่นะคะ แอดมินเจาะให้เนาะ 79 นะคะ 75 จ้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่าไปซีเรียสมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะ หวยออกทุกวันนะคะ ถ้าไม่ชอบจริงๆไม่ต้องตามนะคะ 75 เนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเน้นเนาะ 48 จ้า และ 17 นะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่วน VIP เนาะเพื่อนๆจ๋า VIP นะคะ ตัวเด่นเนาะจ้า เด่นเนาะ มีเด่น 3 นะคะ เด่น 4 จ้า และเด่น 7 เนาะ วิ่งรูดเช่นเดิมนะคะ 3 4 และ 7 นะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะมี 3 4 เนาะ 8 3 แอดมินจะอาจจะตัวหนังสือไม่ค่อยสวยนะคะ 4 7 นะคะ 7 3 79 78 นะคะ ส่วนตัวเน้นเนาะ34นะคะเพื่อนๆจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ73และ79นะคะไปกลับทุกครั้งนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยข้ามได้เนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเลื่อนไปนะคะปกติเนาะ นี่ค่ะปกติพิเศษนะคะ และก็ เฉพาะกิจนะคะของวันที่ อุ้ยแอดมินลืมเขียนวันที่เหรอคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันที่18เนาะเพื่อนๆจ๋า 18/09/64 นะคะลืมประจำก็วันที่ค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ไม่ลืมลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับการพิจารณานะคะ ก่อนจากกันเนาะแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะขอให้รวยๆปังๆกันทุกทุกคนค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์ให้แอดมินด้วยจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะกระเป๋าตุงนะคะวันนี้กระเป๋าตุงทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ